พลตรีวิชิตมักการุณ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ายประเสริฐสงคราม นำรถบรรทุกน้ำขนาด หกพัน ลิตร จำนวน สิบ คัน จากหน่วยงานภาคีตามโครงการ ราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้ง บรรทุกน้ำสะอาดของการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดร้อยเอ็ด ไปแจกจ่ายให้แก่ประชาชนที่บ้านฝั่งแดง หมู่ที่ หก อำเภออุ่มเม้า อำเภอทวัดบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งบ้านฝั่งแดงมีประชากรจำนวน สี่ร้อยแปดสิบสอง คน จาก หนึ่งร้อยสี่สิบ หลังคาเรือน ที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้ เนื่องจากแหล่งน้ำดิบที่ใช้ผลิตระบบประปาหมู่บ้านแห้งขอด ไม่สามารถนำมาผลิตเป็นระบบน้ำประปาได้ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด จึงบูรณาการความช่วยเหลือกับภาคีเครือข่ายทั้ง สิบเอ็ด หน่วยงานในพื้นที่ จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์ ให้ความช่วยเหลือด้านการบรรเทาสาธารณภัยแก่ราษฎรผู้ประสบภัย นอกจากนี้ยังได้นำชุดแพทย์เดินเท้า ออกให้บริการตรวจสุขภาพเบื้องต้น พร้อมทั้งเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงจำนวนหนึ่งราย และจัดชุด Army Barber ให้บริการตัดผมฟรี เพื่อลดค่าใช้จ่ายให้แก่ประชาชนในพื้นที่อีกด้วย